ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามความคืบหน้ากันนะครับคุณผู้ชมก็คือพวกวัตถุพยานที่ส่งให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยนำไปตรวจสอบนะครับหนึ่งในนั้นก็คือรถยนต์ที่แอมเนี่ยเคยใช้เคยนั่งมีทั้งหมด4คันด้วยกันนะครับคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยตรวจสอบแล้วพบว่า2ใน4มีสารพิษแน่นอนฮะตรวจสอบเรียบร้อยนะครับรถ4คันที่ว่านี้ก็คือ Toyota Vios สีบรอนซ์ของแอมแล้วก็มีรถ Toyota Yaris ของก้อย Honda Civic สีดำที่แอมเนี่ยใช้ร่วมกับอดีตผัวแล้วก็ Fortuner สีขาวที่แอมใช้เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เก็บตัวอย่างสารที่ตรวจพบจากรถเก๋ง Toyota Vios สีบรอนซ์เงินครับคันที่ขับพาก้อยไปปล่อยปลาที่ท่าน้ำบ้านโป่งแล้วก้อยเนี่ยเป็นลมเสียชีวิตตรงท่าน้ำเลยก็เอาคันนี้แหละไปตรวจพิสูจน์ในห้องปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับผลการตรวจพิสูจน์ยืนยันแล้วพบสารไซยาไนด์บริเวณคอนโซลหน้ารถฝั่งคนขับเลยครับแล้วก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเจอสารไซยาไนด์ที่รถ Honda Civic สีดำที่แอมเนี่ยใช้ร่วมกับอดีตผัวตำรวจอยู่ที่จังหวัดนครปฐมโดยเจอสารไซยาไนด์ที่คอนโซลรถด้านขวาเหมือนกันเลยส่วนการตรวจสอบสารในรถโตโยต้ายาริสสีขาวคันที่ก้อยขับไปหาแอมนั้นไม่พบสารพิษใดๆนะครับตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่ารถยนต์โตโยต้าวีออสสีบรอนซ์เนี่ยความจริงถูกยกเลิกทะเบียนไปแล้วแล้วสอบสวนก็ทราบว่าผู้ต้องหาได้รถยนต์คันนี้มาจากการซื้อขายผ่านไฟแนนซ์ครับแล้วรถ Fortuner สีขาวที่แอมขับไปที่ศูนย์ราชการในวันที่ 25 เมษายนก่อนจะถูกตำรวจกองปราบจับเนี่ยพบว่า Fortuner คันนั้นมีการสวมทะเบียนปลอมด้วยเพราะนั้นตอนนี้เลยต้องตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดทะเบียนดั้งเดิมของ
อ้าว
Fortuner คันนี้รถเป็นของใครแล้วทำไมต้องเอารถมาสวมทะเบียนปลอมแบบนี้
อืม
ต้องรอตำรวจสืบสวนต่อไปครับ
อีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะก็คืออาจารย์ออสวีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ออสเนี่ยเป็นคนสำคัญมากในการตรวจสอบเรื่องนี้ครับอาจารย์ออสเนี่ยมีการสะดุ้ง2รอบรอบแรกคือตรวจภายในรถของแอมก็
ครับ
ค่ะ
เจอไซยาไนด์ตรวจรอบที่2พอตรวจมาตรวจไปไปเจอสารอีกสารหนึ่งอาจารย์ออสมอง
อะไรอะ
นี่อาจารย์ออสผู้เชี่ยวชาญด้านเคมี
เออๆยังดู
ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อ้าว
ไม่ออกเลยเหรอ?
ดูด้วยตาเปล่าอาจารย์ออสดูไม่ออกฮะแต่เอาเครื่องเนี่ยมาตรวจแล้วอ๋อพอตรวจมาตรวจไปไอสารใหม่ที่ว่านี้มันคือยาถอนพิษไซยาไนด์
ฮะ
เฮ้ยโลกใบนี้มีด้วยเหรอมันยิ่งกว่าหนังจีนอีกนะ
โอ้โฮ
จริงๆก็ควรจะต้องมีนะ
ปล่อยเข็มพิษเข้าไป
เฮ้ย คุณมันหนังจีนจริง
แล้วเองมึงมาเอายากับกูไม่งั้นมึงตาย
เออ แต่ว่าต้องให้อะไรบางอย่างมาก่อนนะ
นี่เป็นแบบนี้จริงๆแล้วเกิดขึ้นฮะอาจารย์ออสคือรองศาสตราจารย์ดร.วีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์วิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อาจารย์ออสเนี่ยเป็นคนสำคัญมากในการร่วมไม้ร่วมมือดำเนินการตรวจสอบเรื่องนี้ฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขาลงในที่เกิดเหตุอาจารย์ออสไม่ได้ไปแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยส่งวัตถุให้อาจารย์ออสเนี่ยได้มีการตรวจสอบก็คือมีพัสดุส่งให้กับแอมที่บ้านพี่สาว
เฮ้ย
ครับ
แต่แอมเนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดฮะก็เจ้าหน้าที่ก็ส่งมาให้อาจารย์ออสอาจารย์ออสก็ตรวจเจอเป็นผลึกสีขาว คิดแรกมองแรกของสายใช่แน่ไซยาไนด์
อืม
อืม
หน้าตาเป็นแบบนี้เหรอไอเราเนี่ยไม่รู้จักหรอกอาจารย์ออสตรวจสอบมาตรวจสอบไปตรวจด้วยตาเปล่าดูแล้วไม่รู้จักอ่ะมันคืออะไรแต่อาจารย์ออสใช้อุปกรณ์ที่มีราคาถูกๆเกือบ3 ล้าน
โอ้โฮ
โอ้โฮ
หน้าตาเป็นไงวะเนี่ย
เครื่องตรวจ
เออ
ใช่คล้ายๆเครื่องสเกลเตอร์ของดราก้อนบอล
เออฮะ
หาอะไรนะ
ตรวจปุ๊บจะรู้เลยว่าคุณมีพลังเท่าไหร่
เออ
เหรอ
ตรวจปุ๊บจะรู้เลยว่าไอเนี่ยมันคืออะไร
มันมีเครื่องนี้ด้วยเหรอ
โอ้โฮ
มีเครื่อง2 ล้านกว่าเกือบ 3 ล้านเดี๋ยวผมต้องอ่านชื่อช้าๆ laser Raman spectroscopy
เออ ครับ
ขออีกที
เดี๋ยวดิ
<chuckles>
laser Raman spectroscopy
โอสโกปี
อืม
2 ล้านกว่าตรวจมาตรวจไปจึงทราบว่านี่คือโซเดียมไทเอาซัลเฟตแล้วมันคืออะไรฮะมันคือยาแก้พิษของไซยาไนด์อาจารย์ออสบอกตาลุกเลยอาจารย์ออสระดับอาจารย์ออสอ่ะ
ค่ะ
อืม
อาจารย์ออสรู้ทุกอย่างในจักรวาลนี้อาจารย์ออสไม่รู้จักไอ้นี่
เออ
เออ
คือด้วยตาเปล่าไม่รู้ไงแต่พอมารู้ทีมันสามารถแก้พิษไซยาไนด์ได้
ก็คือพอสมมุติว่าเอาให้เขากินปั๊บรู้สึกอุ๊ยอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายโอนตรงนี้ให้ก่อน
เอาอีกเม็ดหนึ่งที่เป็นยาแก้
เอายาถอนให้ไป
หาย
เออ
โอ้โฮ
เป็นแบบนั้นแสดงว่าแอมมีความรู้ด้านเคมี ไม่แพ้ใครหรือมีใครมีความรู้แล้วมาแนะนำแอมแบบนี้
อืม
เออ
ฟังอาจารย์ออส
แต่พอตรวจแล้วก็กลายเป็นโซเดียมไทโอซัลเฟตนะครับซึ่งโซเดียมไทโอซัลเฟตเนี่ยก็เป็นสารเคมีที่ใช้ในการแก้พิษไซยาไนด์แล้วก็ใช้ในเรื่องของ การ ทำความสะอาดสระว่ายน้ำ พวกบ่อปลาหรือว่านากุ้งอะไรพวกนี้ด้วย แต่ว่าที่ฉงนใจตอนแรกตรวจเนี่ยแม้แต่อาจารย์ว่าเป็นนักเคมีก็ยังไม่รู้ว่าใช้ในการแก้พิษได้ แต่จากการค้นข้อมูลก็มันแก้พิษได้ แล้วมันเชื่อมโยงกับไซยาไนด์ นั่นก็หมายความว่าเราสามารถตั้งสมมติฐานได้ว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีความรู้ด้านเคมีเป็นอย่างดี นะรู้แม้กระทั่งการใช้ไซยาไนด์ รู้แม้กระทั่งยาถอนพิษ นะครับ แล้วก็ มีความ พลิ้วมีความพลิ้วทั้งหมดเลย แสดงว่ามีความรู้มากพอที่จะสั่งของจากต่างประเทศได้ คือไม่ได้ไปเดินซื้อตามร้านขายสารเคมีทั่วไป สามารถที่
โอ้โฮนี่สั่งจากต่างประเทศเลยเหรอ
ต่างประเทศ
เออ
แต่จริงๆแล้วสั่งซื้อทางออนไลน์ได้แต่ตอนนี้มันหนีไปหมด
ครับ
อ๋อ
แล้วคือตอนที่ยังไม่เป็นข่าวใครอยากซื้อก็แอบซื้อกันไป
เออๆ
อืม
แต่ว่ารอบนี้พอเป็นข่าวเมื่อไหร่เนี่ยไอ้พวกจะขายมาไม่กล้าขายแล้วเหตุการณ์นี้ติดตามต่อนะครับว่าอย่างที่บอกไว้ว่าเมื่อวานนี้มีคนจะโดนฆ่าคือโดนวางยาไปแล้วนะ20
อุ๊ยน่ากลัว
รายแต่ตาย17แล้วก็รอด2รายหายอีก1คนวันนี้ตัวเลขเพิ่มมาก็คือกบเขียงหมูครับเพราะฉะนั้นไปไล่เลียงดูกันสักนิดนึงว่าเหตุการณ์จริงๆเนี่ยเกิดขึ้นโอ้ยตั้งแต่ปีศพแรกนะ
อืม
คือศพแรกตอนแรกเนี่ยคือปี58แต่ไม่ใช่แล้วย้อนไปตั้งแต่ปี 2556ศพแรกลูกใหญ่รัฐนี่ศพแรก
โอ้โฮ
ค่ะ
2556 ปี 2558 คุณทรายมณฑาทิพย์นี่เพื่อนนักเรียนด้วยกันนะแต่เป็นเจ้า
อืม
อืม
หนี้ของแอมไปแล้วฮะเป็นศพที่2ปี 2561 ผู้กองนุ้ยเห็นไหมคนตายยังชื่อซ้ำกันเลย
ครับ
อืม
ดูความประหลาดที่เกิดขึ้นผู้กองนุ้ยร้อยตำรวจเอกหญิงพิญญดาตายปี 2561 พอปี 63 เห็นไหมแถวเริ่มยาวขึ้นปี
อืม
อืม
2563 มีคุณนิตยาคุณหนิงคุณฟ้า ล่างสุดคือวงแชร์
ค่ะ
ขยับมาปี 2564 บีสุรัตน์เพื่อนมัธยม
เออ
ของแอมแต่เป็นเจ้าหนี้
อืม
เหมือนกันก็เลยเสียชีวิตแต่พอมาปี 65 ก็มีศพใหม่ขึ้นมาก็คือกบเขียงหมู
อุ๊ย
กบเขียงหมูเนี่ยเป็นแฟนของแอมคนหนึ่งสิบตำรวจเอกอิทธิเชษฐ์ผู้กองนุ้ยซึ่งอีกคนหนึ่งเป็นผู้กองนุ้ยการดามีคุณน้อยผักนี่เรียกในกลุ่มไลน์นะชื่อน้อยผักก็คือน้อยขายผักคุณรจรินนั่นเองคุณจุ๋มจันทรรัตน์ครูต่ายมณีรัตน์เอ๊ะกะนิกาครูออสผุดสดี
ค่ะ
อืม
เหตุการณ์เนี้ยโดยเฉพาะโดยปี
ปีที่แล้วอะ
65 ปีที่แล้วคือปี 2565 ปี 2565 ทุกปีก็จะมี 12 เดือนแต่เนี่ย
อืม
8 ศพเลยเหรอ
1 2 3 4 5 6 7 8 ศพ
โอ้โฮนี่แบบไม่ใช่เดือนเว้นเดือนก็ไม่ได้นะ
จะเรียกว่าเดือน เดือนเว้นเดือนไม่ได้ไม่พอ
อืม
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุการณ์สยองขวัญครับแล้วไม่น่าเชื่อว่ามีเดือนเดียวกันวันใกล้ๆกันคือเรียกว่าวันเดียวกันยังได้เลยผู้กองนุ้ยกับน้อยผักตายวันเดียวกัน
โอ้โฮ
แล้วมันเกิดแบบนี้ได้ยังไงอ่ะเหตุการณ์นี้สยดสยองมากครับเฉพาะปี 65 ปีเดียวเนี่ยตายไป8รายครับพอข้ามมาปี 2566 จริงๆแล้วเนี่ยยังไม่พ้นเดือนที่4ก็ตายไป3แล้วครับ3รายใครบ้างแด้นี่สามีและเข้าใจว่าจะเป็นพ่อของลูกในท้องของแอมด้วยสารวัตรปูพันตำรวจตรีหญิงนิพาแล้วศพล่าสุดคือศพที่เหมือนกับว่าเป็นการจุดประกายให้หลายศพก่อนหน้านั้นเนี่ยได้รับการตรวจสอบก็คือศพของคุณก้อยสิริพรและคุณก้อยเองก็เป็นเจ้าหนี้เช่นกันครับอย่างที่บอกไว้21คนที่ถูกฆ่าแต่ไม่ตาย 21 คนที่ถูกพยายามจะฆ่านะครับตายเนี่ย18 รายรอด2รายแล้วก็หายอีก1คนรอด2ก็คือคุณแต้วกับคุณปลาหายอีก1คนซึ่งตอนนี้ยังไม่เจอนะคือคุณมิ้งแปลง่ายๆคือคุณมิ้งจะเป็นหรือจะตายตอนนี้ก็ยังไม่ทราบได้นะครับสรุปเอาไว้แบบนี้ตัวเลขถือว่าเป็นคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญหากไปถึงปลายทางหากไป
อืม
อืม
ถึงปลายทางแปลว่าทุกราย ใช่ถ้าทุกรายใช่นี่คือประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่จะต้องถูกจารึกไว้บนโลกใบนี้จริงๆนะฮะ
อื้อฮือ
เป็นความอำมหิตของจิตใจนะคุณผู้ชมถ้าทั้งหมดนี้
อืม
ถ้าใช่
เกิดขึ้นนะถ้าใช่นะจากฝีมือของคนคนเดียวเนี่ย
ครับ
จิตใจคุณเกินกว่าสิ่งที่หลายคนจะนึกคำบรรยายออกได้จริงๆ
ใช่ฮะ
คนตายทั้งคนไม่รู้สึกอะไรเลยหรือ
อืม
บางคนบอกก็พอตายคนแรกไม่ถูกจับได้ไงมันก็เลยมี2 3 4 5 6 7 8มาได้เรื่อยๆแบบนี้
นั่นสิ